แม่กำลังอินกับเรื่องเฟิร์สเลิฟอยู่เลยนะเนี่ยเพราะไม่ว่าใครก็ต้องเคยมีเฟิร์สเลิฟกันอยู่แล้วใช่ไหมเฟิร์สเลิฟค่ะแบบชอบเพื่อสนิทเลยอะเฟิร์สเลิฟเป็นตอนอยู่มปลายอะค่ะ oh. เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันเฟิร์สเลิฟก็ ประถมอะค่ะอ๋อ first love ของหนูนะคะก็ไม่สมหวังค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีเด็กๆอยู่เลยอ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะ first l ลก็อาจจะมีปิ๊งฟังรุ่นพี่อะไรอย่างงี้ติดตามเขาตามหลืบรูอะไรเงี้ยก็ปิ๊งฟังกันไปมีสมหวังบ้างหดหวังบ้างอะไรเงี้ยค่ะคงเป็นมัธยมอะฮะช่วงมัธยมมากกว่าก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละฮะแกวชอบรุ่นพี่เหมือนกันแล้วแบบวิ่งตามเขาไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็วิ่งแบบไม่ให้ถ่าย เฟิร์สเลิฟเหรอคะก็เจมนี่นะะแล้วข่ะเจมนี่แล้วข่ะเป็นเฟิร์สเลิฟของหนูเฟิร์สเลิฟก็คงเป็นเจมนี่ะค่ะเพราะเห็นหน้าแล้วแบบโอ้ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีมผู้มิกับกับนักแสดงเฟิร์สเลิฟเขาจะมีเฟิร์สเลิฟกันบ้างไหมเนอง เอ่อ first love หรือรักครั้งแรกของผมมันก็เหมือนคนทั่วไปนะครับคือเกิดตอนช้าปฐมนะครับก็เกิดความรักกับเพื่อนร่วมห้องเวาเป็นคนผู้ชายที่แบบซนทำหามแล้วตัวดำๆไม่มีอะไรดีเลยฮะแล้วก็แอบ,บชอบเหมือนๆกับดาวของห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่เขาไม่ชอบเราตอบเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นโซนเรียบร้อยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบจะเป็นเพื่อนกับเราเพราะาเราเป็นคนตลกสุดท้ายตอนจบป .6 ก็แยกย้ายกันไปได้วยความเศร้าที่ว่าเออแล้วก็มไม่เจอเขาอีกแล้วเพราะว่าเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดที่ไกลมากก็คืออยู่เชียงใหม่แต่เราอ่ะอยู่ที่ชบุรี เก็เลยไม่ได้เจอกันนักป่านี้ก็ไมยังไม่เคยเจอเธออีกเลยก็เป็นความรักครั้งแรกที่ยังประทับใจอยู่ทุกวันนี้ครับนี่เข้าสูตรรักแท้แค่ระยะทางในเนื้เงียพี่ออสก็ก็หลงรักน้องสาวเพื่อนนะครับน้องสาวเพื่อนแล้วก็เพื่อนนี่เป็นนักเลงนะครับสมัยมาต้นเพื่อนให้ไปทําอะไรก็ทําหมดเลยนะครับปุ๊ชกใจทําหมดเธอเป็นสูตรรักแท้ชื่อเก่าพี่ตั้มนี่ก็คือปุ๊ระเบิดขวดแน่ๆเลยใช่ไหมนักก็ว่าอยู่นะ ไปถามนางเอกของเราบ้างดีกว่าเฟิร์เลิฟหเย,ยีมนะคะมันก็รล่าสักประมาณอปปหกค่ะก็คือว่าตอนนั้นก็แอบชอบเพื่อนอยู่คนนึ่งอะคะ่ะคือชอบมากเลยเพราะเขาแบบฮอตที่สุดในโรงเรียน<อ>นะคือแบบใครเห็นก็นต้องกรีนประมาณนี้นะคะ่ะคืออยากเป็นแฟนด้วยอนะไรเงี้ยแต่คือเขาไม่ชอบเอียไม่ชอบเอียแล้วก็ คิดในใจเอ๊ะเราน่าจาไม่ดีเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบเพื่อนอเอี้ยนี่คนหนึ่งค่ะรู้สึกแบบอิจฉาเพื่อนมากตรงนั้นอ,ะอ,อ่ะเขิดๆเลือๆกันไปรักแรกพี่ไม่ไมยแต่รักสุดท้ายขอเป็นพี่ได้ไหมจานน้องสายเอีย้ยมคนสุดท้ายขาดไม่ได้เอกของเราครับก็เมื่อ,อตอนเด็กๆครับก็ อยู่อนุบา,าลก็ชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับพยายายมโชว์แมนว่าเราสามารถอยากให้เขาดูได้เขาเห็นตัวเลยตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับอนุบาลสอง2 2> อะเนี่ยออนแล้วทำยังไงต่อพื้มใจมากคือร้องอนุบาลสามใกล้จะจบนะแล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะไปมีกีฬาสีลป์โรงเรียนคุณครูก็เลยจับพี่เด่นคู่กันว่าตอนเด็กนี่แบบว่าฟินมากฟินมากไ,ออาไม่ธรรมน่านะเนี่ย มีเฟิสเริฟตั้ง er. แต่อนุบาลมีหน้าหละต่อมาก็กลุ่มกลิ่มอยู่ตลาดตลาดตลาดแล้วคุณผู้ชมล่ะครับยังจำเฟิสเลิฟของคุณได้หรือเปล่าติดตามเฟิสเลิฟได้12กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ